ฟังธรรมะสักหน่อยนะ ก่อนที่จะเริ่ม ประเมินผลหรือแชร์ ประสบการณ์อย่างที่ ท่านชัยพูดไปเมื่อกี้นะ นี่ท่านเริ่มดีขึ้นเยอะนะ ตัวท่านเองนะ อย่างที่ท่านว่านั่นแหละ ก่อนหน้านี้ ไม่ชอบทำวัดอย่างว่าไม่ชอบฟังเทศน์ ไม่ชอบอะไรเป็นทุกข์เยอะ เห็นแม่ชีเขาบอกว่า หลวงตาครูบาชัยน่ะเหมือนเป็นเมน แม่ชีเขาคุยกัน หงุดหงิดคนนั้นหงุดหงิดคนนี้เขาว่านะเหมือนเหมือนผู้หญิงเป็นเมนเลยเขาว่านะ เอ้าหลวงตาก็ไม่เข้าใจเนาะ เมนยังไงวะเมนสลางหรือเมนแก้วไม่รู้นะ เขาว่าเหมือนผู้หญิงเป็นประจำเดือนนะ หงุดหงิด แต่หลังจากท่าน ได้เก็บอารมณ์ได้อะไรเนี่ยท่านเขาว่าท่านดีขึ้นมา ออกมาแล้วเหมือนอยากขอโทษคนนั้นคนนี้พระองค์ไหนท่านก็ มองแล้วสวยงามไปหมดพระนะ น่าเคารพน่านับถือไปหมดเลยอะ เวลาเมนหายมันก็จะเป็นแบบนั้นแหละนะเนี่ยนี่ หายจากอาการเป็นเมนแล้วเขายังเชื่อหน่อย ได้หลายคนจะเป็นแบบนั้นนะเวลามันหงุดหงิดติดอารมณ์มันโอ้มันหนักนะ หลวงตาก็ ได้ยินแต่แม่ชีเขาเราพูดให้ฟังเขาว่าเขาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นดูท่าน อืม ไม่รู้นะหลวงตาก็ไม่เคยเห็นเนาะ ผู้หญิงเป็นเมนก็ยังไม่เคยรู้จักนะ เพียงแต่สั่งไว้ว่า ใครเป็นเมน อย่ามาเก็บผักสะระแหน่หลวงตาเด้อเนี่ย นะ เพราะอะไรเพราะว่า มันจะตาย นะธรรมชาติมันบอก คนเป็นเมนไปเก็บสะระแหน่นะ ผักเสริมเนี่ย เวลาซุปหน่อไม้ไปเก็บตายเลยนะ เหมือนมันลวกตายไปหมดนะเหลือแต่เครือมัน ใครเคยเห็นยกมือขึ้น เห็นไหมแต่คนแก่ๆเฒ่าๆเขาจะยืนยันได้เลยอ่ะ มันรู้ได้ยังไงพวกเธอเป็นเมนเนาะ มันอัศจรรย์มากนะ รู้จักสะระแหน่ไหม เออไปปลูกที่บ้านแล้วลองดูนะ ช่วงที่เป็นเมนแล้วจับดูไปเด็ดผักอยู่ ตื่นมาเนี่ย จะเริ่มเห็นมันตายไปหมดฮะ มันยุบลงไปหมดเลย เออ บางภาคเขาเรียกผักกลัวเลือด เขาเรียกชื่อมันนะ หลวงตาเคยทดลองนะเอาเลือดเลือดหมูเลือดวัวใส่ ไม่ตายนะ แต่โยมผู้หญิงก็เขาเป็นเมนเขาก็ไม่ได้เอาเลือดใส่นะคือเอามือเนี่ย มือเด็ดผัก เด็ดผักเพื่อจะไปใส่แกงใส่อะไรเนี่ยแต่มันตายอ่ะ นะใช่ไหมคุณยาย อ่าน อันนี้ไม่ใช่หน้ามานะ <laughs> อ่านคือ ช่วงที่เป็นเมนต้องบอกคนอื่นให้เก็บให้ เราเก็บเองไม่ได้ อืม มันเป็นต้นไม้วิเศษแบบหนึ่งนะ แต่ถ้าเวลา ใดที่ แผ่นดินไหวเนี่ยต้นงิ้วนี่มันจะเหี่ยวไปหมดเลยนะมันจะรู้นะก่อนนั้นประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ย นะอาทิตย์หนึ่งหรือสิบห้าวันไม่ได้เหี่ยวเฉาตายต้นงิ้วรู้จักต้นงิ้วไหม ต้นงิ้วที่เป็นน้ำหนามเนี่ย เหี่ยว เหมือนมันจะตายเหมือนมันถูกลวกลากไปนะ หลังจากนั้นก็แผ่นดินไหว หลวงตาเคยเดินจงกรมอยู่ช่วงที่แผ่นดินไหว อยู่ทางภาคเหนือนะ หัวขมำเลย นะบาทนี่กิ้ง ตั้งไว้เฉยๆนะเดินจงกรมว่าสักน้อย ไม่ฉันละตอนเช้าเนี่ยสักเพลเดี๋ยวค่อยฉัน แล้วตั้งไว้แล้วก็ดูมัน ดูมัน ขึ้นอืด <coughs> ดูความอยากของเราเองทวนกระแสสิ จนกระทั่งให้มันลืมหมดว่ามีอะไรในบาตรฮะ ถ้าเอามาใหม่ๆมันจะเห็นนะ เดินจงกรมมันก็เห็นอยู่บางทีบางองค์เนี่ยยุบกินตั้งแต่เดินออกไปนี่ได้ <laughs> ใส่บาตรไปก็ชิมออกไปนะบางที อันนี้ก็ทวนกระแสมาก็ตั้งไว้เฉยๆแต่ปรากฏว่า <laughs> ไม่ได้กินซ้ำมันมันคว่ำแผ่นดินไหว เราก็เลือกกินไอ้ข้างบนมันที่มันยังพอเหลืออยู่ เวลามันคว่ำลงเนี่ย วางไว้บน บนเตียงแบบที่แบบเนี้ย นะมันตกลงไปแผ่นดินไหว แต่มันไม่หลายริกเตอร์เท่าไหร่ อันนี้พูดถึงเรื่องข้างนอกให้ฟังทุกอย่างมันมีธรรมชาติของมันที่ส่อสัญญาณบ่งบอกให้รู้อยู่ว่าอะไรคืออะไร นะมันมีสัญญาณบอกเหตุ เวลาเราจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บก็รู้ มันก็จะส่งสัญญาณบอกถ้าเราปกติเรานิ่งๆดีๆเนี่ยยิ่งมันสื่อง่าย นะเราใกล้ตายบางทีก็แก่เจ็บ บางทีมาในรูปของนิมิตความฝันล่วงหน้าก็มีนะ นะ กรรมนิมิต สาเหตุของการฝัน จิตอาวรณ์ เทพสังหรณ์ ธาตุกำเริบเนี่ย มันทำให้เกิดความฝัน แต่สาเหตุของนิวรณ์ก็มี มีกรรมกรรมเก่าอะ ความง่วงความคิดต่างๆเนี่ยมาจากกรรมเก่า กรรมเก่าคือเราไปทำอะไรมามันก็เลยคิดอย่างนั้นกรรมจิต เกิดจากจิตเราเองนะจิตมันไม่ตั้งมั่นไม่เข้มแข็ง นะบางทีก็เกิดจากอากาศเขาเรียกอุตุกรรมจิตอุตุอากาศ อากาศหนาวอากาศร้อนอากาศเย็นก็มันมันมีผลต่อนิวรณธรรมที่เกิดขึ้นบรรยากาศแบบนี้เป็นแบบนั้นอากาศแบบนั้นเป็นอย่างนี้นะบางที อาหาร อาหารก็เป็นส่วนหนึ่ง นะกินเยอะกินน้อยกินมากกินแบบนั้นทำให้เกิดอารมณ์นั้นอารมณ์นี้เนี่ยอารมณ์ง่วงอารมณ์เหงาอารมณ์ราคะโทสะโมหะมันมาทันที ดังนั้นคนปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็คือคนวิจัยทุกข์ เขาเรียกว่าธรรมวิจัย อะไรเกิดขึ้นเขาจะสังเกตอย่างดีเลย นะคอยเฝ้าดูตัวเอง เฝ้าดู ทุกข์ที่มันเกิด ไม่ว่าจะอยู่ลักษณะไหน หลวงตาอยากเล่าเรื่องบางเรื่องให้ฟังนะ เคย เคยอ่านมานะไม่รู้ตอนไหนลืมละ สมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จ ไปเยี่ยม แคว้นสักกะกรุงกบิลพัสนะ ไปอยู่ที่นั่นแล้วก็ไปสอนโยม เรื่อง การเจริญสติ สอนใครท่านไปสอนสอนกษัตริย์ นะไปอยู่ที่นั่นมีกษัตริย์ ชื่อว่ามหานามะ ก็เป็นลูกหลานท่านนั่นแหละก็มาสอนสอนปฏิบัติ ทีแรกยังไม่ได้สอนนะ นะ มหานามะกับ อะไรอีกองค์หนึ่งจำไม่ได้ที่เป็นน้องชายคนนั้นชอบเที่ยว เที่ยว เป็นนักเลงหญิง เที่ยวกลางคืน นักเลงหญิงเนี่ยหลวงตาก็ไม่ค่อยรู้นะแต่ก่อน นึกว่าแบบ ผู้หญิงที่ทำตัวเป็นผู้ชายไปหาตีคนอะไรเนี่ย นะนึกว่าพวกทอมคือนักเลงหญิง เพิ่งมารู้ตอนสิบหกปีนี้อายุสิบหกถึงรู้จักโอ้นักเลงหญิงเป็นแบบนี้เนาะ นักเลงหญิงคือผู้ชอบเที่ยวผู้หญิงอย่างเนี้ย วันหนึ่งพอพระพุทธเจ้าท่านเทศเทศให้ท่านมหานามะฟัง พูดถึงเรื่องการปฏิบัติ แบบโน้นแบบนี้นะ ท่านก็เลย ซาบซึ้งพอซาบซึ้งแล้วก็เลยไปคุยกับน้องชาย บอกว่า พี่จะออกบวชนะออกผนวด ให้น้องครองราชย์นะ ต่อไปอ่ะ โอ้ไม่มีปัญหาพี่ผมดูแลได้ โอ้ครองราชย์ไม่ใช่ของง่ายๆเนาะ น้องควรจะเรียนรู้วิชาการครองราชย์ครองเรือน ไม่ใช่เอาแต่เที่ยว นะก็เอามาสอนหนึ่งสองสามสี่ห้า เรื่องการคลัง เรื่องการต่อสู้การรบ พิชัยสงครามทำยังไงอ่ะ การเก็บภาษีอย่างเนี้ย การครองใจคนการทำพิธีกรรมช่วงสารถะ แต่ละอย่าง เพื่อเป็นการดึงใจคนเป็นหลัก รัฐประศาสนศาสตร์หลักโน้นหลักนี้นะ เขาสอน แล้วต้องพัฒนาคูเมืองทำโน่นทำนี่ ทำหลายอย่าง แต่ละวันก็มาอบรมเพราะว่าจะไปบวชแล้ว ท่านมหานามะนี่บรรลุอรหันต์นะกษัตริย์องค์เนี้ย ก่อนหน้านั้นท่านปฏิบัติธรรมพอปฏิบัติพอพระพุทธเจ้าไปสอนเนี่ย ท่านก็ถือเก็บปฏิบัติธรรม ขยันปฏิบัติธรรมสมาธิบ้างว่าราชการบ้าง แต่รู้สึกว่ามันไม่ก้าวหน้าท่านเลยไปถามพระพุทธเจ้าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพเจ้า ปฏิบัติธรรมมานานนะแต่มันยังละอะไรไม่ได้ นะก็เห็นอยู่ โลภก็เห็น โกรธก็เห็นมันดับอยู่หลงก็เห็นว่ามันเกิดมันดับอยู่ แต่ว่าทำไมมันละไม่ได้อะนะ มันยังครอบงำจิตของข้าพเจ้าอยู่ ทำยังไงจึงจะก้าวหน้ากว่านี้ เนี่ยก่อนที่ท่านจะออกบวชเนี่ยท่านถามปัญหานี่ พระพุทธองค์ท่านก็เลยตรัสว่าเพราะว่ามหาบพิตรนี่ยังละธรรมภายในไม่ได้ นะ ถ้าท่านละธรรมภายในได้ ท่านจะไม่ครองเรือน ท่านจะไม่สามารถครองเรือนแบบนี้ได้ ท่านจะออก บวช ถือเพศบรรพชิตทันที จะไม่เป็นคนครองเรือนจะไม่เป็นผู้ยินดีในกาม ถ้าทำได้เนี่ย ท่านบอกว่า ความสุขทั้งหลายทั้งปวงที่เราหลงอยู่เนี่ย มันเป็นความพอใจเล็กน้อยแต่มันมีทุกข์มากการครองเรือน ลองไล่ดูดิจากนี้ไปทั้งหมดยาวเลย ทุกข์จนเฒ่าจนแก่จนตายนะ ชีวิตเนี่ย ได้หลายคนไม่มีความ พินิจพิเคราะห์ ความรู้สึกนึกคิดชีวิตความเป็นอยู่เนี่ย เรามีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นรักโลภโกรธหลงเราก็ตอบสนองมันเลยโดยที่เราไม่คิดว่าหลังจากนั้นมันจะเป็นยังไงอ่ะ เราไม่ได้ไปสนใจว่า เหตุอันเนี้ยที่เราเป็นวันนี้โลภโกรธหลงเนี่ย มันจะส่งผลอะไรกับชีวิตเราอ่ะ ส่งผลให้มีครอบมีครัวเหรอ แล้วต่อไปมันจะเป็นยังไงเราก็ไม่ได้ดู นะเราทำมันนี้มันจะทำส่งผลให้เกิดธุรกิจการงานแบบโน้นแบบนี้โยงใยผูกมัดเหรอเราก็ไม่ได้คิดหลังจากนั้นมันจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้จัก เราไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ศึกษาบานนั้น เราก็เลยเอาเป็นความพอใจเล็กๆน้อยๆไม่ได้ศึกษา ว่ามันจะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ในอนาคตมันจะเป็น เชือกผูกมัดเหนี่ยวรั้งเราหลายเส้นขึ้นไปเรื่อยๆ พระพุทธองค์บอกว่าต้องละธรรมภายใน ถ้าละธรรมภายในได้ ท่านจะเบื่อหน่ายการครองเรือน เบื่อหน่ายในฆราวาสวิสัย ท่านจะอยากออกบวชในทันทีเพราะ ถ้ารู้แจ้งเรื่องนี้จะรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันมันเป็นเพียงสมมุติมันไร้สาระท่านคนจะไปสู่ภาวะของวิมุตติความหลุดพ้นมากกว่า ละธรรมภายในคือยังไง พอนึกออกไหม การละธรรมภายในเดี๋ยวจะว่าให้ฟังนะ อันนี้ก็ลัดทันทีนะ ท่านก็ถือปฏิบัติพอปฏิบัติปุ๊บท่านก็ตัดสินใจจะออกบวชคือท่านละได้แล้วนะก็เลยบอกน้องชาย ว่าพี่จะออกบวชแล้วนะ น้องบอกไม่มีอะไรไม่มีอะไรผมอยู่ได้ ก็เลยเรียกน้องมาสอนสอนวิชาความรู้ให้ทั้งหมด นะ พอสอนไปสอนมาน้องบอกว่าทำไมมันเยอะจังนะ ทำไมมันเยอะ ทำไมมันลำบากป่านนี้ต้องรับผิดชอบปานนู้นอันนี้เด็กเนี่ย เขาเกิดใหม่ในหนุ่มสาวเขาไม่รู้เรื่องอะไรหรอก เขาไม่รู้ว่าพ่อแม่เขาทุกข์ขนาดไหน ที่เขามาเป็น พ่อมาเป็นแม่ต้องรับผิดชอบชีวิตคนแบบโน้นแบบนี้ ครอบครัวผัวเมียธุรกิจหน้าที่การงานมันลำบากมาก แต่เขาก็ยังไม่รู้นะ เขาก็พยายามสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาสุดท้ายเขาก็จะถูก ห่วงของกิเลสตัณหา มันล็อกไว้เหมือนพ่อแม่ที่เป็นอยู่เนี่ยความแก่ความเจ็บความตายเจ็บไข้ได้ป่วย มันล็อกเอาไว้อะ เราเคลื่อนที่ไม่ได้ จะทำมันนั้นก็ติดอันนี้ทำนี้ก็ติดอันนั้น ทีนี้จะไปทำบำเพ็ญเนกขัมมะ ไม่ได้ นะ จะเนกขัมมะไม่ได้จะ นิสรณะไม่ได้ จะอาทีนวะไม่ได้ อาทีนวะคือเห็นโทษเห็นภัยของการครองเรือน เห็นภัยของกามเห็นภัยของความยึดติดความยินดีความพอใจพวกเนี้ยมันไม่สามารถที่จะมีความสงบเพื่อจะดูมันเลยนะแล้วไม่มีใครมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นโทษนะมันเป็นตัณหานะ มันเป็นอารมณ์นะมันเกิดมันดับแต่เราจะหลงอารมณ์แบบนี้เฉยๆเนี่ย มีแต่พูดถึงเรื่องความสำเร็จ นะความสำเร็จแบบนั้นสำเร็จแบบนี้รวยแบบนั้นรวยแบบนี้นะ ไม่มีใครหรอก ที่จะบอกให้เราถอนออกมา สุดท้ายเราก็ต้องเป็นแบบนั้น ท่านบอกว่า ถ้าน้องอยู่ครองเรือน ต้องเรียนรู้แบบนี้เนี่ย น้องบอกว่าคงไม่ไหวอ่ะ นะ นึกว่าฟังเรื่องเดียวแล้วก็จบวันต่อมาก็ฟังอีกวันต่อมาก็ฟังอีกเล่าหลายเรื่องให้ฟังให้ฟัง น้องเลยตัดสินใจว่าพี่พี่อยู่เถอะพี่รู้เรื่องมาก ผมไปบวชดีกว่า นะผมไปบวชดีกว่า เนี่ยพระศาสดาก็มาอยู่ที่ กรุงกบิลพัสแล้วท่านมาสอนธรรมะนี่แต่ไม่เคยเห็นน้องไปเรียนรู้เลย ไม่เห็นไปฟังธรรมะเลยเอาวันหนึ่งเอาแต่เที่ยวแต่เที่ยวแต่เที่ยว แต่ของท่านท่านสุขงอมแล้วไง จากออกบวชให้เห็นธรรมถึงที่สุด พอพระพุทธเจ้าว่าท่านต้องละ ธรรมภายใน แต่ท่านยังละไม่ได้พอละไม่ได้ก็คือท่านว่าวิถีที่ดีที่สุดก็คือท่านต้องสละครองราชย์เพื่อออกบวช แล้วทำเรื่องนี้ให้มันจริงจังขึ้นมา ก็เลยเรียกน้องมา สุดท้ายน้องออกบวช เพลย์บอยแบบเนี้ยออกบวช กับบรรลุอรหันต์นะเนี่ย อืม เขาบรรลุยังไงฟัง วันพรุ่งนี้ วันนี้ก็ฟังพวกเธอแหละ แต่มหานามะเนี่ย ครองราชย์ได้น้อยหนึ่งหลังจากน้องชายบรรลุธรรมน้องชายมาบอกตอกย้ำให้ว่า ความสุขทั้งหลายทั้งโลกเนี่ย มันเหมือนหลุมฐานเพลิงน่ะ มันเหมือนหลุมทางเพลิงหรือเรายื่นมือเข้าไปในปากงูน่ะแล้วมันงับไปเนี่ย มันเจ็บปางตายมันทรมาน พี่ วางเถอะ ราชบัลลังก์ลาวางเถอะทุกสิ่งทุกอย่างที่มีเนี่ย เอาแล้วใครจะดูแลก็มีคนอื่นต่อไปท่านออกบวชมหานามะเนี่ย แล้วก็ได้ไปอยู่ฝ่ายปกครองพระสงฆ์องค์เจ้าเพราะท่านเป็นกษัตริย์มาก่อนท่านออกไปแล้วท่านทำความเพียรไม่นานท่านก็บรรลุธรรม นะ แต่มีคนไม่บรรลุธรรมไหมมันก็มีมีเยอะด้วยเพราะคนมันติดกิเลสตัณหา ติดความสนุกสนานความเพลิดเพลินไอ้เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของมี คนมีปัญญานะ ในนี้มาหลายคนไม่รู้ว่าจะมีปัญญากี่คนเนี่ย จะได้ดวงตาเห็นธรรมกี่คนเกิดปัญญาเกิดความเข้าใจ หรือ มีความเชื่อมั่น นะและมีความ มีเชื่อมั่นว่าการดับทุกข์มีจริง แล้วมีความเพียรที่จะไปทำต่อ นะ คือถ้าเราเห็นเงื่อนเห็นปมมันว่าการดับทุกข์ทำอย่างนี้ เรามีอะไรขึ้นมาบ้างเนี่ยเราจะเริ่มทันทีเลยชีวิตเราเนี่ยตั้งแต่เราเป็น พอลาลาออกพอเลิกเลิกพอหยุดหยุด นะพอแสวงหาที่ปฏิบัติธรรมตามวัดธรรมหรือไม่ทำที่บ้านจัดสรรทำความเพียรเลยเพราะอายุปูนี้แล้วเห็นไหมเรามาทำเนี่ยขนาดบังคับอยู่ก็ยังงับหลับยังง่วงยังเหงายังเบื่อยังหน่าย หรือเรายังห่วงนั่นห่วงนี่อยู่เนี่ยขนาดที่เรามีอะไรให้ลูกให้หลานคิดว่ามันเพียงพอแล้วนะ แต่จิตนี้มันก็จะห่วง ห่วงลูกเหมือนเชือกผูกคอห่วงผัวเมียเหมือนปอผูกศอก ผูกข้อศอกเนี่ย ห่วงทรัพย์สมบัติเหมือนปลอกสวมเท้า ทรัพย์สมบัติ อันทุกอย่างเนี่ยคนแต่ละคน ไม่เหมือนกันนะบางคนมีสมบัติก็ออกไม่ได้ นะ ออกไม่ได้ อยากเล่าบางเรื่องเรื่องหนึ่งคือเรื่อง เศรษฐีมีเงินเยอะเป็นเศรษฐีขี้ตนี เศรษฐีขี้ตนีตนีขนาดไหน ขนีตนีขนาดจะทำขนมเบื้องเนี่ยขึ้นไปทำอยู่ชั้นเจ็ดกลัวกลิ่นมันเข้าจมูกชาวบ้านเขาเขาจะมาขอกิน และที่สำคัญคือกลัวลูกชายอ่ะตื่นขึ้นมามันจะมาขอกินกับพ่อมัน ตนีไหม ขนาดนั้นแล้ว แต่ว่าวันต่อไปจึงจะเล่า นะคอร์สหน้าคอร์สหน้า ไว้หลวงตาเล่ารถถอบมาดอกคอร์สหน้าเมื่อยวะ กระซัง นะ วันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของอ้าวถอยกลับมา ถอยกลับมาหน่อยนึง เบาะตัวนี้ เป็นเรื่องของการประเมินเนาะ พูดถึงเรื่องการปฏิบัติธรรมของเราทั้งหลายเล่าประสบการณ์สู่ฟังหลวงตาอาจจะมาช่วยครูบาเขา นะ มาช่วย เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยช่วย ถามช่วยอะไรบ้างเผื่อมันจะจบเร็วขึ้นนะนั่นไม่น่าจะให้เกินหกทุ่มนะ จากหนึ่งทุ่มไปเนี่ย น่าจะได้อยู่ เออ เราก็ไปเล่าประสบการณ์คนไหนมาปฏิบัติธรรมในช่วยเผยแพร่ช่วยหน่อย ช่วยเผยแพร่หน่อย ว่าเรามาพิสูจน์ศึกษาธรรมะแล้วปรากฏว่า โสมนัสคือคำตอบของชีวิต ได้คำตอบของชีวิตได้อันนั้นได้อันนี้มีสติกเกอร์ให้ด้วยนะนี่ไปติดรถยนต์เด้อ โสมนัสคือคำตอบของชีวิตเนี่ยมาติดหน่อยเผยแพร่ไปเหมือนวัดท่าไม้นะ วัดท่าไม้นะไม่รู้ได้อะไรนะแต่ติดเข้าไปเฉยๆวัดท่าไม้ ใช่ไหมแล้วอะไรคืออะไรอ่ะ แต่วัดโสมนัสคำตอบชีวิตยังจะมีคนตามมานะคนใกล้ตายคนจะผูกคอตายอ๋อคำตอบชีวิตไปถ้ามาก็ได้จริงๆนะเราสอนเนี่ยมาเราก็ได้พาปฏิบัติตามนั้นก็จะเกิดประโยชน์ นะหลายๆคนคิดว่า คงได้คำตอบ บ้าง มาเล่าให้ฟังอย่างปฏิบัติธรรมเนี่ยเจริญสติปุ๊บรู้สึกตัวทั่วพร้อมอาจจะมีความรู้สึกประทับใจกับกฎระเบียบกับ การประพฤติปฏิบัติที่นี่บางคนอาจจะขั้นถึงโอภาสสว่างเกิดปีติ เกิดสมาธิเกิดดับตัวโน้นตัวนี้ได้ อะไรประมาณเนี้ยและมีความเชื่อมั่นหรือบางคนอาจจะเปรียบเทียบกับการปฏิบัติที่ผ่านมาเคยไปฝึกวิธีนั้นมากับวิธีนั้นมันยังไงอ่ะมันดีไม่ดียังไง สามารถ วิจารณ์ได้ นะ วิจารณ์ได้ ไม่เป็นไร เอาที่เป็นประโยชน์นะ ที่เป็นประโยชน์ แต่ แล้วแต่จะพูดนะ หลวงตาไม่ได้ให้ออกอากาศนะ ก็ปิดไว้แล้วแต่จะวิจารณ์ นะกลัวว่าพาดพิงคนโน้นคนนี้สำนักนะว่าได้เต็มที่เลย